بسم الله الرحمن الرحيم <clears throat> الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ในขณะที่เรา พูดคุย สนทนาพาทีกันในที่ต่างๆถ้าหากว่าเรา พูดอะไรก็ตามแต่พาดพิงไปถึงคนอื่น จะต้องระมัดระวังเรื่อง การพูดพาดพิงไปหาคนอื่นในทางที่ไม่ดี โดยเฉพาะถ้าหากว่าจะพูดถึงคนที่ตายไปแล้ว ที่เขาตายจากเราไปแล้ว หรือ ได้ข่าวว่าวันเนี้ย มีคนตาย ถ้าจะพูดถึงคนตายที่ตายไปแล้วนี่นะ อย่าพูดในสิ่งที่ไม่ดีงาม ต้องพยายามพูดถึงผู้ที่ตายไปแล้วเอาเรื่องดีๆของเขาเนี่ยมาพูด ไอ้เรื่องไม่ดีเนี่ยฮารามห้ามพูดเด็ดขาดแล้วก็มีโทษสูงนะโทษหนัก เพราะอะไรรู้ไหมพี่น้องเพราะว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า คนที่ตายไปแล้วเนี่ยเขากลับไปสู่สิ่งที่เขาได้ประพฤติปฏิบัติเอาไว้ เขากลับไปสู่การที่อัลลอฮ์จะจัดการตามที่เขาได้ประพฤติปฏิบัติเอาไว้แล้ว ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องมาตอกย้ำซ้ำเติมอะไรกันอีกไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาตายไปแล้วแล้วกันทั้งหมดมอบหมายกับอัลลอฮ์ ให้ อัลลอฮ์ได้จัดการกับเขาเอง ทีนี้หน้าที่ของเราเนี่ย ต้องพูดในสิ่งที่ดีๆของผู้ตาย นะ เอาของจริงๆนะไม่ใช่สมมุติขึ้นมานะ เอาของดีๆจริงๆที่ผู้ตายได้ประพฤติปฏิบัติ ได้ทำเอาไว้เนี่ยเอาสิ่งเหล่านั้นมาพูดซะ ไอ้เรื่องไม่ดีมอบหมายกับอัลลอฮ์ ให้อัลลอฮ์จัดการกับเขาเองไอ้เรื่องดีๆนะครับเอามาพูด เป็นสิ่งที่อนุญาตแล้วก็เป็นสิ่งที่ส่งเสริมด้วยนะเวลาคุยถึงผู้ตายนะให้คุยในเรื่องดีๆพี่น้องครับ เวลาใครก็ตามแต่ได้เสียชีวิตลง แล้วก็มีการกล่าวขาน นะครับมีการพูดคุยไอ้คนที่พูดเนี่ยพูดจากใจจริงนะ คนคนนั้นจะเป็นเพื่อนบ้านเป็นเครือญาติเป็นเพื่อนฝูง นะครับพูดจากใจจริงว่าผู้ตายเนี่ยเขาดีจริงๆนะ เขาเป็นคนที่ดี ไอ้เรื่องที่ไม่ดีเราหยุดเอาไว้อย่าพูดเอาเรื่องดีๆมาพูดเนี่ยคนตายเนี่ยเขาทำอย่างนี้นะเขาลักษณะของเขาดีนะเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเอาเรื่องดีๆมาพูด พอเอาเรื่องดีๆของผู้ตายมาพูดเนี่ยพี่น้องได้อะไรรู้ไหม มาดูหะดีษสักสองบทในวันนี้นะ หะดีษบทแรกเป็นหะดีษที่ไม่ยาวนักหะดีษบทที่สองนี่ยาว แต่ก็จะอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจเพื่อว่าทั้งผมและก็พี่น้องจะได้ปฏิบัติสิ่งต่างๆเหล่านี้ ตามเนื้อหาที่อยู่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ อันอานะซิบนิมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมามินมุสลิมินยะมูตุ ฟะยัชฮัดละฮูอัรบะอะตุอับยาตินมินจีรานิฮิ อัลอัดนีน อันนะฮุมลายะละมูนะอิลลาค็อยรัน อิลลากอลัลลอฮุอัซซะวะญัลละกอดกอบิลตุอามัลิกุม กอดกอบิลตุอิลมะกุม ฟีฮิ ฟะกอฟัรตุละฮูมาลาตะละมูน อัลลอฮุอักบัร พี่น้องครับท่านอานัสอิบนุมาลิกได้รายงานอย่างนี้นะ ไม่ว่า ท่านรอซูลกล่าวว่าไม่ว่ามุสลิมคนใดก็ตามที่ตายลง แล้วก็มีเพื่อนบ้านที่ดี เพื่อนบ้านที่ดีนะหะดีษนี้บอกว่าเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ชิดกับเขา สี่หลังคาเรือน ก็คงจะอยู่ทิศละหนึ่งหลังนะทิศเหนือหลังหนึ่งทิศใต้หลังหนึ่งตะวันออกตะวันตกอย่างละหลัง เพื่อนบ้านสี่หลังนะสี่หลังคาเรือนเนี่ยนะทำยังไง ยัชฮะดูละฮู นะครับ หมายถึง กล่าวยืนยันเลยว่า คนคนนี้เนี่ยนะ พวกเขาไม่เคยรู้อะไรเลยนอกจากคนคนนี้เนี่ยเป็นคนดีจริงๆเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่ดีนะสี่หลังคาเรือน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตรัส ยืนยันณพระองค์ว่าโดยแน่นอนยิ่ง ข้าจะ รับการยืนยันของพี่เพื่อนบ้านของเขาสี่หลังคาเรือน รับการยืนยันว่าคนคนนี้ทำแต่ในสิ่งที่เป็นความดีข้าจะมอบความดีต่างๆเหล่านี้ ให้แก่ผู้ตายอย่างแน่นอน จะเพิ่มพูนคุณงามความดีให้จะอภัยโทษให้จะเมตตาจะให้ความโปรดปรานแก่ผู้ตาย โดยมีการยืนยันจากสี่หลังคาเรือน นะ วะกอฟัรตุละฮูมาลาตะละมูนและฉันอัลลอฮ์บอกข้าจะให้อภัยโทษแก่ผู้ตาย ในสิ่งที่ท่านทั้งหลายไม่รู้ คนที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยไม่รู้ ว่าคนตายเนี่ยไปทำอะไรไม่ดีไว้บ้าง แต่คนที่เป็นเพื่อนบ้านยืนยันว่ารู้แต่ในเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยโอ้คนคนนี้ดีจริงๆ คนคนนี้ดีจริงๆ เพราะฉะนั้นในขณะที่ เรานะครับ ในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์หะดีษบทนี้ที่ท่านนบีบอกอย่างเนี้ย เพื่อที่จะให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายรู้ว่า เมื่อมีการตายไปแล้วให้พูดถึงสิ่งที่ดีๆของผู้ตาย เป็นสิ่งที่บรรดาอุลามะได้แนะนำเอาไว้แล้วในการที่เราพูดแต่ในสิ่งที่ดีๆของผู้ตายผู้ตายจะได้รับความดีงามตรงนั้นเพิ่มพูนขึ้นเพิ่มพูนขึ้น นี่คือสิ่งที่เป็นข้อปฏิบัติที่ผู้ศรัทธาจะได้ปฏิบัติในคำพูดที่จะพูดถึงผู้ตายต้องพูดในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนะครับ มาดูอีกหะดีษหนึ่ง อันอานัสอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอานัสอิบนุมาลิกได้รายงานว่ามุรรบิจานาซะตินฟะอุสนียะอะลัยฮาค็อยรุน ฟะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะญะบัตวะญะบัตวะญะบัต ท่านอานัสบอกว่า มีญะนาซะห์มีศพศพหนึ่งถูกแบกผ่านมาที่เรา พวกเราก็กำลังนั่งอยู่กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอศพนั้นถูกแบกผ่านมานี่นะ ประชาชนก็บอกว่าโอ้ ศพนี้นะเท่าที่เรารู้มาเนี่ยเขาเป็นคนดีมากๆเป็นคนดีจริงๆท่านนบีได้ยินได้ฟังว่ามีคนกล่าวยืนยันว่าคนคนนี้ศพนี้เป็นคนดีจริงๆ ท่านนบีก็กล่าวว่าวะญะบัตวะญะบัตวะญะบัต จำเป็นต้องได้รับจำเป็นต้องได้รับจำเป็นต้องได้รับนบีกล่าว3ครั้งด้วยกันพี่น้องนบีกล่าว3ครั้ง จำเป็นต้องได้รับจำเป็นต้องได้รับ อ้าว ดูนะอานัสอิบนุมาลิกเล่าต่อไปอีกว่า วะมุรรบิจานาซะตินฟะอุสนียะอะลัยฮาชัรรุนฟะกอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะญะบัตวะญะบัตวะญะบัต มีศพศพหนึ่ง เป็นศพที่ไม่ดีเป็นคนไม่ดี ก็มีการกล่าวขานกันนะ ว่าศพนี้เป็นคนไม่ดีเลย เป็นคนไม่ดี ท่านนบีได้ยินแบบนั้นท่านนบีก็บอกว่าจำเป็นต้องได้รับจำเป็นต้องได้รับจำเป็นต้องได้รับ ไอ้ศพดีผ่านมาก็วะญะบัตวะญะบัตวะญะบัต ศพที่ไม่ดีเดินผ่านมาก็วะญะบัตวะญะบัตวะญะบัต มันยังไงกัน กล่าวเหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้ ฟะกอละอุมัรอิบนุคอตตอบ ท่านอุมัรอิบนุคอตตอบก็กล่าวถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับกล่าวถามทำนองนี้โอท่านรอซูลุลลอฮ์ มีศพศพหนึ่งถูกแบกมาผ่านพวกเราพวกเราก็ พูดถึงว่าศพคนนี้เป็นคนดีนะ ท่านนบีก็บอกว่าวะญะบัตวะญะบัตวะญะบัตพูดถึง3ครั้ง แล้วก็มีศพอีกศพหนึ่งถูกแบกผ่านพวกเรามา แล้วท่านก็กล่าวว่าวะญะบัตวะญะบัตวะญะบัตจำเป็นต้องได้จำเป็นต้องได้จำเป็นต้องได้ถึง3ครั้ง ไอ้ที่บอกว่าจำเป็นต้องได้จำเป็นต้องได้เนี่ยมันอะไรกัน ท่านรอซูลช่วยบอกเรานิดนึงเถอะ ฟะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลกล่าวอย่างนี้นะ มันอัซนัยตุมอะลัยฮิค็อยรอนวะญะบัตละฮุลญันนะห์ ใครก็ตามแต่ที่พวกท่านทั้งหลายกล่าวขานว่าเขาเป็นคนดี กล่าวขานว่าคนคนนี้แม่เป็นคนดีจริงๆเลยตามความเป็นจริงนะไม่ใช่กล่าวแบบสมมุตินะ ไม่ใช่รวมหัวกันแล้วก็มาโกหกต่ออัลลอฮ์ว่าเด็กมีการถามนะมายัดนี่ดีไหมโอ้โหพวกเรารวมหัวกันก็บอกว่าดีดีทั้งที่ไม่ดีจริง แต่ถ้าหากว่าดีจริงไม่ต้องรวมหัว ต่างคนต่างกล่าวพูดถึงคนตายว่าเป็นคนดีจริงๆเนี่ยผมเองเนี่ยบอกตรงๆว่า นึกถึงอาจารย์อิสมาอิลวิสุทธิปราณี วันที่แกเสียเนี่ยอัลลอฮ์มีการละหมาดที่สันติชน คนหลามไหล เสร็จแล้วก็ไปละหมาดที่นู่นนะที่มัสยิดที่แกจะไปฝังที่นั่นโอ้โหคนก็หลามไหล ต่างคนต่างพูดต่างคนต่างสนทนาพาทีแล้วว่าโอ้โหคนคนนี้นี่นะ เขาทุ่มเท เสียสละสอนศาสนา ทุ่มเททำงานศาสนาของอัลลอฮ์จริงๆ พูดกลางวันพูดสองที่กลางคืนอีกสองที่อัลลอฮ์ชีวิตของแกเนี่ยสอนศาสนา แล้วก็แกสอนเป็นคนที่สอนเข้าใจง่าย ปัจจุบันนี้ยังมีคนพูดแล้วฟังเทปแกทีไรโอ้โหมีการพูดถึงแกในทางที่ดีตลอด นี่นะ คนที่มีการพูดถึงความดีของผู้ตายพูดตามความเป็นจริงนะ ท่านนบีบอกว่าวะญะบัตละฮุนญันนะห์ สวรรค์จำเป็นสำหรับเขา แปลว่าเขา จะต้องได้รับสวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนอย่างแน่นอน บุคคลใดก็ตามแต่ที่ท่านทั้งหลายพูดถึงความดีของเขาตามความเป็นจริง อีกข้อหนึ่งท่านนบีบอกว่าว่ามันอัซนัยตุมอะลัยฮิชัร วะญะบัตละฮุนนาร และบุคคลใดก็ตามแต่ที่พวกท่านทั้งหลายพูดถึงมายัดในทางที่ไม่ดี ก็แปลว่าคนคนนี้เป็นคนไม่ดีจริงๆแล้วก็พูดถึงแต่นบีนะห้ามพูดนะ แต่หะดีษบทนี้เป็นกรณีที่ท่านนบีนะครับพูดเป็นข้อพิเศษอย่างหนึ่ง ใครก็ตามแต่ที่ผู้ท่านทั้งหลายรู้แต่ในเรื่องที่ไม่ดีไม่ดีเขาไม่เคยมีปฏิบัติดีเลยไม่เคยทำดีเลยมีแต่ชั่วชั่วชั่วทั้งนั้นแหละพอละตายไปแล้ว คนก็กล่าวขานก็ว่ามายัดนี้ศพนี้ไม่ดีเป็นคนไม่ดี จำเป็นที่เขาจะต้องได้รับอันนาร์ได้รับไฟนรกอย่างแน่นอน อันตุมชูฮาดาอุลลอฮิฟิลอัรฎ์ พวกท่านทั้งหลายเนี่ยเป็นพยานของอัลลอฮ์ในพื้นแผ่นดินนี้ ไม่ใช่พวกเราเป็นพยานอย่างเดียวนะพี่น้อง เนี่ย โต๊ะตัวนี้ก็เป็นพยาน เนี่ยผมพูดกับพี่น้องต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นพยานนะ ไม่ว่ามันจะเป็นของปลอมก็ตามแต่พี่น้องดอกไม้ดอกนี้เป็นพยาน ว่าผมเองเนี่ยได้สอนได้บอกได้พูดได้คุยได้ให้ความรู้ศาสนากับพี่น้องแล้ว ต้นไม้สิ่งต่างๆทั้งหมดเป็นพยานรวมทั้งมนุษย์ด้วยพี่น้องมนุษย์ทั้งหมดนี่แหละ ที่เห็นว่าเราทำในสิ่งที่เป็นความดี แล้วก็พูดคุยกันว่าโอ้มายัดนี่ศพนี้เป็นคนดีจริงๆนะ อย่างเนี้ยสวรรค์นบีบอกว่าเป็นสิ่งที่เขาจะได้รับ ส่วนศพใดก็ตามแต่ที่มนุษย์ยืนยันกันว่าโอ้มายัดนี่เป็นคนไม่ดีเลย นรกจำเป็นที่เขาจะต้องได้รับพวกเราทั้งหมดเป็นพยานของอัลลอฮ์บนหน้าพื้นพิภพ แต่ต้อง พูดในเรื่องดีๆเนี่ยพูดของจริงนะ ไม่ใช่มารวมหัวกัน มารวมตัวกัน แล้วก็มีคนกล่าวถามว่ามาดาตะกูลูนะลิฮาดัลมัยยิต พวกท่านทั้งหลายว่ายังไงมายัดนี่เป็นคนยังไง คอยรุนตอยยิบุนดีครับดี มารวมหัวกันแล้วก็กล่าวกันอย่างนี้ไม่ใช่กล่าวตามความเป็นจริงเนี่ยนะถือว่าโกหกนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คุณจะเป็นพยานเท็จเหรอ มายัดเป็นคนไม่ดีแล้วก็ไม่มีการกล่าวถามว่ามายัดนี้เป็นคนเช่นไร และท่านทั้งหลายก็กล่าวว่าโอ้มายัดนี่ดีทั้งที่มายัดนี่ไม่ได้ดีเลยเป็นคนเลวจริงๆไม่ดีเลย แล้วท่านจะมาเป็นพยานเท็จกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหรอ ไม่ได้พี่น้อง การกล่าวนี้ต้องกล่าวตามความเป็นจริง สรุปที่เราได้รับในวันนี้ก็คือ พี่น้องของเรา ที่เสียชีวิตไปแล้ว ฮารามต้องห้ามที่เราจะไปพูดถึงเขาในทางที่ไม่ดี ส่งเสริม นะครับส่งเสริมให้ทำก็คือการพูดถึงสิ่งที่ดีๆของผู้ตาย ผู้ตายตายไปแล้ว นะครับผู้ตายตายไปแล้วเขาปฏิบัติตนอย่างไรในทางที่ดีเอาเรื่องดีๆของผู้ตายเนี่ยมาพูดถึง นะฮะถามว่าผู้ตายเนี่ย มีเรื่องที่ไม่ดีบ้างไหม เราอาจจะรู้แต่ว่าไม่อนุญาตให้พูด เพราะท่านนบีบอกว่าเขากลับคืนสู่อัลลอฮ์อัลลอฮ์จัดการมอบหมายให้อัลลอฮ์จัดการแต่เราเนี่ยมีหน้าที่ที่จะ ส่งเสริมให้เราพูดถึงในเรื่องของความดีของผู้ตาย นี่คือหน้าที่ของเรานะพี่น้องเราอย่าทำเกินหน้าที่ของเราผู้ตายเป็นคนดีอย่างไรก็เอาความดีเนี่ยมาพูดคุยกัน เราก็ได้รับผลบุญในฐานะพูดถึงความดีของผู้ตายผู้ตายก็ได้รับผลบุญเพิ่มขึ้นเพราะมีคนมาเป็นพยานมีคนพูดถึงความดีของเรา ข้อสำคัญก็คือว่า ชีวิตของเราเนี่ยณปัจจุบันนี้ทำดีอะไรบ้างที่จะให้ลูกๆหลานๆเนี่ยพูดถึงณเวลานี้เราทำความดีอะไรบ้าง ทำความดีมากหรือยังที่จะทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยพูดถึงความดีของเรา ก็คิดให้มากๆดังนั้นก็ขอให้ขนขวายทำความดีมากๆนะครับเพื่อว่าเราตายไปแล้ว คนรุ่นหลังก็จะได้อาจจะพูดถึงความดีของเราบ้างนะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์